ประชาธิปัตย์ไม่มีคนปัญญาอ่อน โฆษกประชาธิปัตย์อัดอนุทิน โต้จัดฉากเด็กพี้กัญชา จากกรณีที่นายอนุทิน กล่าวถึงกรณีที่มีภาพเด็กอายุ เก้า ขวบและ สิบ ขวบ นั่งพี้กัญชาริมชายหาดพัทยาว่า เรื่องเด็กเร่ร่อน ก็ต้องให้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดูแล เพราะไม่ใช่แค่สูบกัญชาอย่างเดียว ยังมีเด็กเร่ร่อนหลายคน ดมกาวกินเหล้าและเสพยาเสพติด เชื่อว่ามีการจัดฉากเด็ก เก้า ขวบและ สิบ ขวบสูบกัญชาริมหาดพัทยา เพราะไม่มีปัญญาซื้อบ้องมาสูบเอง ฟาดสสประชาธิปัตย์ ถ้าอยากจบปัญหาให้ผ่านร่างกฎหมาย ไม่ใช่จองความ ย้อนใครเหลาะแหละไม่อยู่กับร่องกับรอย โดยกล่าวว่า สสของพรรคประชาธิปัตย์ในจังหวัดระยอง คุณหมออะไรนั่น ซึ่งก็คงหมายถึงนายบัญญัติ เจตนจันทร์ สสระยองพรรคประชาธิปัตย์เขาก็คงมีประเด็น เหมือนกับว่าไม่รู้จะทำอะไรก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมามั้ง เด็กเก้าขวบที่ไหนจะมีปัญญาไปซื้อบ้องกัญชา ซื้อใบยาสูบกัญชาแล้วก็มาแอคท่า ให้คนถ่ายรูป ก็จัดฉากกันมาทั้งนั้นแหละ รู้กันอยู่ แต่ไม่เป็นไร เพราะกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ที่กำกับดูแลการควบคุมการใช้กัญชา ตนได้มอบหมายให้นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้ไปกำกับดูแลซึ่งการควบคุมและการใช้กฎหมายเป็นหน้าที่ของเขาโดยตรง ตนเองก็จะกำชับไปที่รัฐมนตรีกำกับ แต่ก็ดีที่สสคนที่เป็นหมอมาจากจังหวัดระยอง ก็อยู่จังหวัดเดียวกันกับนายสาธิต ก็ให้ไปประสานงานกันเอง ด้านนายราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์แถลงตอบโต้ว่าไม่มีใครปัญญาอ่อนจัดฉาก เยาวชนนั่งพีท้า เจ็ดวันหาหลักฐาน ถ้าหาไม่ได้ต้องรับผิดชอบ ฉะหมดปัญหาแก้ กลับโยนให้ประชาธิปัตย์ผ่านร่างกฎหมายกัญชา เพื่อเอามาเป็นประเด็นห้ำหั่นกันในทางการเมือง นักการเมืองที่ดีที่มีจิตสำนึก ไม่มีใครเขาทำกันอย่างแน่นอน แค่คิดก็แย่มากแล้ว และกรณีเด็กพี้กัญชา เริ่มต้นมาจากการนำเสนอข่าวมาจากสื่อมวลชน นายแพทย์บัญญัติในฐานะสสที่ได้ติดตามเรื่องนี้ ก็นำมาแถลงเพื่อหาทางแก้ปัญหา เรื่องนี้พรรคภูมิใจไทยต้องหาหลักฐานมาว่านายแพทย์บัญญัติจัดฉากอย่างไร ทำด้วยวิธีการไหน ให้เวลาเจ็ดวัน ถ้าเจ็ดวันหาหลักฐานไม่ได้ คนพูดก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ การกล่าวหากันเช่นนี้ ในทางการเมืองเสียหายมาก การกล่าวหานายแพทย์บัญญัติ ชัดเจนว่าเพื่อเป็นข้ออ้าง ข้อแก้ตัว ให้กับนโยบายกัญชาเสรี ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมส่วนรวม ที่ปรากฏให้เห็นเป็นระยะระยะ นายราเมศกล่าวต่อว่าการที่อ้างว่าถ้าอยากให้ปัญหาหมดไป ประชาธิปัตย์ต้องผ่านร่างกฎหมายกัญชา คำพูดย้อนแย้งอยู่ในตัวทั้งสิ้น นาทีที่ผ่านมาบอกจัดฉาก นาทีต่อมารับว่ามีปัญหา ถ้าอยากแก้ก็กลับโยนมาที่ประชาธิปัตย์ ทั้งๆที่มีหลายฝ่ายท้วงติง ในส่วนของประชาธิปัตย์ท้วงติง ให้ร่างกฎหมายออกมารอบคอบรัดกุม ถึงพยายามบอกว่ากฎหมายที่ร่างมายังไม่ได้มีการควบคุมการเข้าถึงของเด็กและเยาวชน ร่างกฎหมายยังไม่มีมาตราใดที่จะมาควบคุมอย่างรอบคอบ ถ้าปล่อยให้ร่างกฎหมายผ่านไป เยาวชนคนไทยจะเป็นอย่างไรในอนาคต นี่คือความห่วงใย จึงอยากให้นักการเมืองทุกคนได้ตระหนักในเรื่องนี้ การยอมรับปรับแก้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ใช่เรื่องน่าละอาย หากปล่อยให้ร่างกฎหมายผ่าน วันข้างหน้าเดินไปตรงไหนก็เห็นแต่เด็กและเยาวชนสูบกัญชา มีผลกระทบต่อการเรียนต่อสังคม คนที่ทำหน้าที่ออกกฎหมายจะละอายใจมาก ยกเว้นนักการเมืองที่ไม่มีจิตสำนึก ก็จะหาข้ออ้างไปเรื่อย ต้นถึงย้ำว่าเรื่องกัญชาเสรี นักการเมืองอย่านิ่งดูดายสังคมกันเลย นายราเมศกล่าวด้วยว่า ในส่วนของประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย ในทางการเมืองต้องต่อสู้กันอยู่แล้ว พรรคภูมิใจไทยไม่ควรมาท้าทาย เพราะหลักการต่อสู้ต้องอยู่ภายใต้ครรลองของประชาธิปไตย ต่อสู้กันด้วยหลักสุจริต ต่อสู้กันด้วยนโยบายที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ท้ายที่สุดเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจ